สวัสดีค่ะ ชาวธาตุดิน มังกรพฤษภกันทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวธาตุดินนะคะสำหรับสถานะเงียบหรือคุยกันน้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตพลังงานกันนะ โดยเป็นคลิปแบบสุ่มไม่สามารถตรงได้กับทุกคนนะคะ พลังงานสลับข้างกันได้ด้วย เพราะฉะนั้นก็ดูเป็นเพียงแค่ guideline จะดีที่สุดนะคะ สาม เดือน หก เดือนปีหนึ่งเลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้ อยากจะกดเข้ามาดูนะคะ กดเข้ามาดูได้เลยนะคะ เพราะว่าพลังงานของเราแสดงว่าไปเชื่อมโยงกันณเวลาที่คุณกดเข้ามาดูนั่นแหละ แต่เดี๋ยวออมจะเช็คพลังงานหลักสำทับให้อีกชั้นหนึ่งนะคะ ว่ามันใช่คลิปของคุณจริง ๆ หรือเปล่า ใครผ่านเข้ามานะคะ อยากดูดวงกับออมนะคะ ก็จะมีไลน์ให้นะคะ สามารถที่จะกดเข้าไปที่ไลน์ไม่ใช่กดสิ แอดไลน์นะคะ เพื่อที่จะสอบถามคิวกันได้เลยนะคะ ใครที่อยากได้ยันต์หนุนดวงส่วนบุคคลนะคะ อันนี้จะเป็นยันพลังงานจักรวาล เขียนมือเขียนสดเลยนะ ก็จะมีทั้งยันแบบผืนใหญ่ ยันโอมแบบนั้นนะคะ หรือว่าเป็นยันหนุนดวงแบบนี้นะคะ ก็จะไม่ใช่โอมนะคะ ก็จะมีทั้งโอมและไม่โอมนะคะ หรือว่าจะเป็นยันผืนเล็กแบบนี้ก็ได้ อันนี้จะเป็นขนาด ยี่สิบคูณยี่สิบ เซนเขียนใส่กระดาษ ขอได้หนึ่งเรื่องนะคะ จะผูกวันเดือนปีเกิดของทุกคนนะของเพื่อนๆที่สั่งอันนี้ของออมนะคะ อันนี้ขอได้แค่เรื่องเดียวเพราะว่ามันขนาดเล็ก ยี่สิบคูณยี่สิบ มันใส่คาถาขอได้แค่เรื่องเดียว แต่ถ้าเป็นไซส์ใหญ่กว่านี้นะคะ จะเขียนบนผ้าใบจะได้หลากสีนะคะ จะได้หลากสี แล้วก็จะขอได้สองเรื่องขึ้นไปลองถามหลังไมค์ได้นะคะ แต่อันนี้จะได้เรื่องเดียว แล้วก็เขียนใส่กระดาษ จะเขียนได้แค่สีทองกับสีเงินเท่านั้นสำหรับไซส์นี้นะคะ ก็ลองสอบถามรายละเอียดหลังไมค์ได้ อันนี้คือพับติดตัวได้ พับพกติดตัวได้นะคะ เอาไปเคลือบบัตรกันน้ำก็ได้ใส่กรอบก็ได้เช่นกันนะคะ ไซส์นี้เนาะก็ลองถามดูหลังไมค์ได้นะคะไซส์นี้จะ ห้าเก้าเก้า จัดส่งฟรีนะคะ ไซส์นี้นะนะคะอ่ะใครยังไม่เคยมีอยากมีก็ลองสอบถามได้นะคะ เอาล่ะ ยังไงก็ฝากด้วยเนาะ ฝากช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ แชร์ คอมเมนต์ หรืออะไรก็ตามที่เป็นประโยชน์ต่อช่องนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆ สำหรับแสนซับนะคะ ที่กำลังจะมาถึงค่ะ เอาล่ะ ชาวธาตุดิน มังกรพฤษภกันสถานะเงียบคุยน้อยนะคะ เราไปดูพลังงานหลักของคุณกับเขาเนาะ เพื่อเช็คว่าคลิปนี้ใช่ของคุณจริงๆหรือเปล่านะคะ มีไพ่ชาววันเสาร์อาจจะเกี่ยวข้องกับชาววันเสาร์ไม่ไม่ว่าคุณหรือเขาก็ตามนะคะ The World ความสัมพันธ์เนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่พวกคุณข้องเกี่ยวกันในโลกอินเทอร์เน็ตโซเชียลออนไลน์หรือเปล่า คุยผ่านแอป เป็นคนต่างชาติต่างภาษาคุยกันหรือว่าเอ่อทำงานแบบเป็นฝ่ายๆเนาะ เช่นเอ่อทำงานแผนกนี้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 เราต้องโคกันนะคะเอ่อหรือว่าพวกคุณเนี่ยเป็นส่วนเติมเต็มซึ่งกันและกันได้นะคะ The World อาจจะหมายถึงเอ้ยเรามาเติมเต็มนะคะแบบกลมกล่อมลงตัวมากๆนะคะ The World นะคะอืม เป็นสเปคถูกใจ เออ นะคะ คนใดคนหนึ่งในที่นี้เนี่ย มีตัวเลือกเยอะนะคะ มีคนมาสนใจเยอะก็ได้ แล้วก็อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมนะคะ เอ่อ มันมีความตึงอะไรบางอย่างอยู่นะคะ เช่น มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นตัวของตัวเองมากๆ ไม่ได้ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองง่ายๆ หรือว่าเป็นคนค่อนข้างตรงๆนะคะ มะนาวไม่มีน้ำไม่โรแมนติกไม่อะไร นะคะ ก็ซื่อไหนซื่อนั้นมันไม่ ไม่ เอ่อ เขาเรียกไม่ยืดหยุ่นไม่อะไรเลย นะคะ ดูแบบดุดุหน่อย ตรงไปตรงมา อืม หรือมันมีความแบบ ตึงๆใส่กันอะ อืม แต่ว่าสถานการณ์ยังอยู่ในระหว่างการประคับประคองหรือเปล่า หรือว่าพวกคุณอยู่ในสถานการณ์ที่ช่วยกันหมุนเงิน ช่วยกันทำธุรกิจอะไรอยู่ก็ได้ นะคะ หรือว่ากำลังพยายามประคับประคองสถานการณ์นี้อยู่นะ ยังไม่แน่ใจว่าจะยังไงดีนะคะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีตัวเลือกแล้วต้องคอย balance นะคะ balance ระหว่างคน คน คนสองคนในเวลาเดียวกัน หรือ balance ระหว่าง เขาเรียกว่าโลกของความจริงที่จับต้องได้กับสิ่งที่ต้องการก็ได้นะคะ มันเป็นการ balance ระหว่างอะไรก็ได้ balance ระหว่างงานกับความสัมพันธ์ก็ได้เช่นกันนะคะ ใต้สำรับ พวกคุณอาจจะเกี่ยวข้องกันด้วยเรื่องการเงินการทองผลประโยชน์ก็ได้เช่นกันนะคะ หนึ่งเหรียญ นะ ความสัมพันธ์นี้คงจะเป็นโอกาสที่ดีๆ เป็นความมีคุณค่าต่อใจหรือว่า เอ่อ การเงินนำพามาให้ได้รู้จักกันนะคะ มีการเงินการลงทุนร่วมกันก็ได้ นะคะ พวกคุณมักจะมีของขวัญของฝากของล้ำค่าซึ่งกันและกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยเนาะ อืม นะคะ น่าจะอยู่ในระหว่างการประคับประคองความสัมพันธ์นะ ถ้าดูจากไพ่ตรงนี้ อืม ไม่แน่ใจว่าจะเลือกใครดีระหว่างคนเก่ากับคนใหม่ก็ได้นะ เอาล่ะ ทีนี้เรามาดูนะคะ ลัคนาราศีดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวพุธดาวศุกร์ของระหว่างคุณกับเขาเพิ่มเติม หรือว่าจะเป็นเดือนก็ได้นะคะ ขอห้า ราศีห้าเดือนนะคะ มีชาวมังกรหรือเดือนกรกฎาคม ลัคนาราศีพฤษภหรือเดือนพฤษภาคม พฤษภสาม ลัคนาราศีกรกฎหรือเดือนกรกฎาคม ลัคนาราศีกันหรือเดือนกันยายน กรกฎซ้ำนะ ตอนนี้โดดเด่นพฤษภกับกัน เออ กับกรกฎมากๆนะคะ วาย กันก็ซ้ำ พฤษภ กัน แล้วก็กรกฎโดดเด่น ลัคนาราศีมีนหรือเดือนมีนาคม ลัคนาราศีเมถุนหรือเดือนมิถุนายนค่ะ เอาล่ะ เรามาดูหมายเลข ขอห้าหมายเลข ถ้าได้เลขสองกับเลขหนึ่งเอามารวมเป็นสิบสองหรือยี่สิบเอ็ดได้นะคะ เลขหนึ่ง เลขเจ็ด เลขสี่ เลขสิบ แล้วก็เลขสิบสองนะคะ เอาล่ะ นี่คือพลังงานหลักทั้งหมดนะคะ สำหรับสถานะเงียบคุยน้อยของชาวธาตุดินนะคะ ในครั้งนี้นะ ถ้าตรง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไปต่อได้เลย แต่ถ้าครึ่งครึ่งกลางๆ ก็แปลว่าอาจจะยังไม่ใช่คลิปของคุณนะคะ เอาล่ะ เรามาดูซิว่าสถานะเงียบคุยน้อยตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้าง เขารู้สึกยังไงกับดินบ้าง มีไพ่เมถุนขึ้นมาเพิ่ม ไพ่ชาววันอังคาร พิจิก เมษขึ้นมาเพิ่ม เขารู้สึกยังไง ว้าว ความสัมพันธ์นี้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งมีแฟนแล้ว หรือ ภาพลักษณ์ทางสังคมเนี่ยไม่เอื้ออำนวยเลย หรือญาตินะคะ ฝั่งใดฝั่งหนึ่งทำให้มันพังหรือแย่นะคะ อืม เขารู้สึก เขารู้สึกว่ามันไปต่อยาก เขาเสียดายนะ เอามองว่าเขาเสียดาย เสียใจ หรือเสียความรู้สึกกับอะไร เนี่ย ภาพลักษณ์คนในสังคม ครอบครัวแฟนตัวจริงหรืออะไรสักอย่าง มัน มันทำให้เขารู้สึกแย่นะคะ มันทำให้เขารู้สึกไม่ค่อยดีเลย แล้วรู้สึกได้เลยว่ามันน่าจะ มันน่าจะไปต่อยากหรือเปล่า แต่เขาก็ยังรักคุณอยู่นะคะ อืม ด้วยพลังงานของ lovers นะ ยังรักอยู่ แต่ว่ามัน มันเป็นรักทางเลือกก็ได้ แล้วมันเป็นความรักที่แบบจบไม่สวยเลยก็ได้นะ เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้จบไม่สวย หรือว่าเขารู้สึกว่าสถานการณ์รักทางเลือกครั้งเนี้ย อยากให้จบลงหรือไม่ไหวแล้ว หรือว่า หรือว่าการที่พวกคุณเป็น partner คู่หูหุ้นส่วนกันเนี่ย มันทำให้แบบ มันจะ มันจะไปต่อได้หรือเปล่า มันจะไหวไหม มันเป็นคำว่า เฮ้ย รักครั้งเนี้ย มันจะไปต่อได้หรือเปล่า มันจะ มันจะไหวไหมเนี่ย ทั้งๆที่ผูกพันมาก ทั้งๆที่ก็รักนะ แต่มันดูไปยากจัง มัน มันดูไปต่อไม่ได้ หรือมันดูเสียใจ เสียความรู้สึกจังเลย เขารู้สึกยังไงกับดิน เนี่ย แต่ว่าเขารักมิตรภาพนี้จังเลยนะ รักมิตรภาพนี้จังเลยแล้วผูกพันนะคะ ชอบที่ ชอบที่แบบเป็นเพื่อนกันแบบนี้ หรือว่าความผูกพันมัน มัน มันลึกซึ้งจัง อะไรเงี้ย อืม แล้วก็ด้วยความผูกพันนั้นนะคะ หรือความมั่นคงทางใจที่มีต่อกันนั้น มันทำให้เขารู้สึก ยังมีแรงดึงดูดกับคุณอยู่นะคะ ไม่ว่าความมั่นคงทางใจนั้นมันจะเป็นเรื่องการเงินการทองผลประโยชน์หรือธุรกิจนะคะ หรือความมั่นคงนั้นมันจะเป็นสายใยที่เหนียวแน่นระหว่างกันยังไงก็ตามนะคะ มันทำให้เขารู้สึกว่าเขายังมีแรงดึงดูดยัง ยัง ยัง ยังสนใจอยู่ เนี่ยเอาว่ามันเป็นความผูกพัน อืม แต่มันก็ดู มันดูจะไม่ไหวหรือเปล่า เออ มันจะไปต่อได้ไหม มันจะไหวไหม อืม มันจะไปต่อได้ไหม มันจะไหวไหมนะคะ แต่เขาน่าจะยังต้องการความมั่นคงอยู่อะ อืม คือถ้าเรียนด้วยกัน ทำงานด้วยกัน ทำธุรกิจด้วยกัน คือเขาก็ยังอยากพัฒนาตรงนั้นนะคะ แต่ถ้าคุณไม่มีเรื่องงาน เรื่องเรียน เรื่องเงินร่วมกันเนี่ย ออมว่าเขายังมีแรงดึงดูดกับคุณอยู่ด้วยมิตรภาพดีๆ ด้วยความผูกพันนั่นแหละ อืม แล้วเขาจะทำยังไงต่อไปกับดินคะ เงียบคุยน้อยธาตุดิน เขาจะทำยังไงต่อไปหรอ เขาจะทำยังไงต่อไป มีไพ่ชาวสิงห์นะคะ อืม ออมว่าสิ่งที่เขาจะทำน่าจะยังมีการพยายามลดช่องว่าง อันนี้ใต้สำรับนะคะ น่าจะยังมีการลดช่องว่างอยู่ เพราะว่าเขายังหวั่นไหวกับการดูแลกันน่ะ ยังอยากที่จะดูแลกันและกัน ยังอยากให้มีการดูแลกันและกันอยู่นะคะ เขามองว่าความสัมพันธ์ในที่มันได้ดูแลกันและกัน มัน <tsk> มันน่ารัก อืม มันเป็นความน่ารักที่พวกเราได้ดูแลกันไปกันมา ซื้อน้ำซื้อข้าวของกินซื้ออะไรมาฝากกัน หรือว่าดูแลกันให้กำลังใจกัน เฮ้ย มันทำให้แบบโอเคอะ เนาะ เพราะฉะนั้นเราเอามองว่าเขาจะควบคุม ควบคุมให้สถานการณ์นี้นะคะ ยังไปต่อได้ค่ะ เอามองว่าเป็นอย่างนั้นนะคะ เขาน่าจะพยายามควบคุมสถานการณ์นี้ให้ยังไปต่อได้ หรืออาจจะอยากให้มีข้อตกลง ให้มีการดีลกันที่ลดช่องว่างลงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เพราะว่าไม่มีคุณมันก็เหงานะ อ่า เขาน่าจะยังต้องการค่ะ ให้ความสัมพันธ์เนี้ยยัง ยังไปต่อได้ อืม ยังไปต่อได้อยู่นะ สิ่งที่เขาจะทำนะคะ อืม เอ่อ แสดงว่า แสดงว่าเขาต้องการไปต่อใช่ไหม เงียบหรือคุยน้อยธาตุดิน แสดงว่าเขาต้องการที่จะไปต่อกับคุณใช่ไหมคะ แสดงว่าเขาต้องการที่จะไปต่อใช่ไหม ออมมองว่าใช่ ออมมองว่าเขายังต้องการที่จะรักษาคุณไว้ หรือว่ายังต้องการที่จะกักคุณไว้ก็ได้นะคะ เพราะว่าคือมันคิดถึงเนาะ ความคิดถึงทำให้เขายังอยากมีคุณอยู่นะคะ ความคิดถึงยังทำให้เขามีอยากมีคุณอยู่ หรือเหตุปัจจัยเรื่องโปรเจกต์นะ โปรเจกต์การลงทุน การเงิน ความมั่นคงอะไรบางอย่าง ทำให้เขายัง ยังอยากที่จะมีคุณอยู่นะ ความคิดถึงทำให้เขายังอยากที่จะมีคุณอยู่ ยังอยากรักษาไว้ อยากเซฟไว้ อยากเก็บคุณไว้นะคะ อยากกักคุณไว้ แต่ว่าสถานการณ์มัน มันไม่เอื้ออำนวยในอะไรหลายๆอย่างเลยเนาะ เพราะอะไรบางครั้งนะคะ การอยากเอา การเอาชนะกัน การมีทิฐิมานะซึ่งกันและกัน สถานการณ์ที่บางครั้งเปิดใจไม่ได้ บล็อกปิดกั้นนะคะ หรือว่ารักสามเศร้าเราสามคน หรือคำพูดคำจาอะไรต่างๆที่ไม่ดีตรงนั้นน่ะ มันก็ทำให้เขารู้สึกว่ามันก็น่าอึดอัดอยู่ มันก็ดูแล้วอย่างที่บอกอะ มันก็เจ็บ มันก็ไปต่อกันยาก มันก็น่าอึดอัดนะคะ แต่เพราะคิดถึง เพราะโปรเจกต์ เพราะการเงินการลงทุนหรืออะไรเนี่ย มันทำให้เขารู้สึกว่า ยังต้องมีคุณ ยังต้องไปต่อ ยังต้องรักษาสถานภาพไว้นะคะ อืม ทิศทางแนวโน้มค่ะ เงียบหรือคุยกันน้อยธาตุดิน ทิศทางแนวโน้ม ทิศทางแนวโน้ม มีไพ่ชาวธนู ชาวกรกฎ ทิศทางแนวโน้ม มีไพ่ชาวกุมด้วย ออมมองว่าความสัมพันธ์เนี้ยจะเป็นไปแบบให้อิสระกันนะ อาจจะมีความห่าง มีอิสระ แต่ผูกพันกันนะคะ แล้วการที่สถานการณ์เนี้ยมันค่อยเป็นค่อยไปนะคะ หรือว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นพื้นที่เยียวยาก็ได้ คุณกับเขาเป็นพื้นที่เยียวยา ซึ่งกันและกัน เยียวยาใจ เยียวยาความรู้สึกนะ หรือว่าความสัมพันธ์นี้มันค่อยเป็นค่อยไป ทำให้อาจจะยังอยากพยายามอยู่นะคะ อืม เพราะว่ามันเยียวยากันและกันได้ไง ก็เลยต้องพยายาม หรือว่าเป็นเพราะว่ามันค่อยเป็นค่อยไป ก็เออ พยายามก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พยายามไปแบบไม่ผูกมัดอะไรกันน่ะ แล้วก็ความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะยังมีเรื่องเครียดๆได้อยู่ เช่น เพราะพวกคุณนั้นต้องเรียนด้วยกัน ทำธุรกิจด้วยกัน หรือเกี่ยวข้องเรื่องเงินเรื่องทองก็อาจจะทำให้มีความเครียด เพราะความสัมพันธ์น่ะมันดูห่าง มันดูไม่ผูกมัด แต่ผูกพันมากๆอะไรเงี้ย ก็เลยยังทำให้เครียดได้นะคะ หรือว่า เอ่อ ความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ผูกมัดนั่นแหละ เป็นตัวทำให้รู้สึกยัง ยังเครียดอยู่อะไรเงี้ยนะคะ ยังวิตกจริต วิตกกังวลอยู่อะไรเงี้ย เพราะว่ามันมีแรงดึงดูดต่อกันค่อนข้างมากไง อืม และความผูกพันต่างๆด้วยอะ ออมรู้สึกความสัมพันธ์เนี้ยมันมีคำว่าน่ารัก มันมีคำว่าน่ารักอยู่อะ อืม เป็นความสัมพันธ์น่ารักน่ารักที่ทำให้ปวดเฮดเลยนะคะ อืม สำหรับเขาก็ได้นะ เขาอาจจะ เขาอาจจะกลุ้มใจจริงๆนะคะ อืม เดี๋ยวดูนางฟ้าก่อนดิจะบอกอะไรเนี่ย เงียบหรือคุยน้อยธาตุดินนางฟ้าอยากบอกว่า yes นะคะ yes อะไรเอ่ย ให้ดูสัญญาณให้ดี เอ่อ การทำสมาธิจะทำให้คุณได้คำตอบ ใต้สำรับ อืม บางทีความสัมพันธ์นี้อาจจะกำลังถูกเยียวยา หรือว่าจะได้เยียวยาก็ได้นะคะ ให้ ให้ดูสัญญาณละกัน อาจจะมีสัญญาณอะไรเป็นตัวบอกค่ะ ว่าจะได้มาเยียวยากันอยู่นะคะ หรือถ้าคุณไม่แน่ใจว่าจะรู้สัญญาณยังไงอะ ก็ลองนั่งสมาธิให้นิ่งสงบเพื่อให้สัญชาตญาณเราแม่นขึ้น เพื่อให้เซนส์เราแรงขึ้นก็ได้นะคะ แต่ถ้าไม่อย่างนั้นนะ ลองดูสัญญาณก็ได้ว่าถ้าความสัมพันธ์มันดูจะไปไม่รอดอะ ถ้าคุณนิ่งพอสิ่งนั้นจะเป็นตัวบอกคุณได้ แล้วถึงเวลานั้นคุณอาจจะต้องเยียวยาตัวเองก็เป็นไปได้ ออมขออนุญาตดู เอิ่ม yes ใบหนึ่ง yes ใบแรก ใช่ ความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นเรื่องงาน เรื่องเรียน ใช่ ความสัมพันธ์เนี้ยมันมี passion ต่อกัน หรือว่าใช่ ความสัมพันธ์นี้อาจจะได้กลับมาเริ่มต้นกันอีกครั้ง จะยังได้คุยกันได้ทักกัน เออ ขอดู look for a sign อืม look for a sign สัญญาณ อืม look for a sign คือลองดูสัญญาณเถอะ ท่ามกลางความไม่ ไม่แน่ ไม่นอน ท่ามกลางอะไรก็ตามที่ดูคาดเดายาก คุณจะเห็นสัญญาณอะไรบางอย่างที่เป็นตัวบอกว่าความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ มันต้องปล่อยวางจริงๆนะคะ มันจะต้องเป็นอะไรที่ปล่อยวาง ทำใจสบายๆนะคะ แล้วก็คุณจะรู้ว่าถ้าคุณนิ่ง เซนส์จะแม่น สัญชาตญาณจะบอกนะคะ แล้วคุณก็จะได้เห็นสัญ- สัญญาณนั้นค่ะ ว่าเออความสัมพันธ์นี้มันอาจจะต้องเป็นอะไรที่แบบสบายๆเนาะ แบบปล่อยวาง แบบคิดมากไม่ได้ อะไรเงี้ย อย่าไปคิดอะไรเยอะนะคะ แล้วก็บางทีความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ เอ๊ะ ที่เปิดเผยไม่ได้ ต้องหมกเม็ดซ่อนเร้นหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ อ่ะ ดูข้อความซิ เขาอยากบอกอะไรคุณน่ะ เงียบหรือคุยน้อยธาตุดินนะคะ เขาอยากบอกคุณว่าอะไร เขาบอกว่าเขามีแรงดึงดูดกับคุณมากๆเลย เขาบอกว่าชีวิตเขาไม่ได้เป็นอย่างที่เห็น ไม่ได้เป็นอย่างที่มันควรจะเป็น ไม่พอใจชีวิตตัวเอง เขาไม่ได้ตอบโต้อะไรเวลามีคนพูดถึงคุณนะคะ คือเขาอาจจะปฏิเสธว่าเขาฉันไม่ได้เมาท์มอยอะไรเรื่องเธอนะจ๊ะ กรณีถ้าสังคมร่วมกันนะ เขาสงสัยค่ะว่าคุณน่ะธาตุดินจะมีความสุขอยู่ได้โดยไม่มีเขาหรือเปล่านะคะ แล้วเขาเสียใจที่ต้องโกหกคุณด้วย เขาบอกว่าเขาอยาก เขาหวังว่าจะได้แชร์ข่าวดีกับชาวธาตุดินนะคะ ไม่รู้ว่าข่าวดีอะไรเหมือนกันนะ เขารอสัญญาณจากคุณด้วยนะคะ อย่างที่บอกยังมีแรงดึงดูดอยู่แหละ เขาไม่ได้อยากเป็นแค่เพื่อนอะ อยากเป็นมากกว่าเพื่อนนะ อืม เขาอยากปฏิบัติกับชาวธาตุดินให้ดีกว่าที่ผ่านมาจังเลยนะคะ แล้วเขาก็รู้ตัวดีว่าเขาล้ำเส้นคุณด้วยค่ะ ใต้สำรับ เขาขอบคุณนะที่เขา ที่คุณน่ะเข้ามาในชีวิตเขาแล้วทำให้เขาได้เรียนรู้ที่จะได้เติบโตนะคะ เหมือนไปเป็นบทเรียนทางจิตวิญญาณให้กับเขาเนาะนะคะ เอาล่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดนะคะ ของสถานะเงียบชาวธาตุดินนะคะ ยังไงก็อย่าลืม ใครอยากได้ยันหนุนดวงสั่งเข้ามาได้เลย หรือว่าสอบถามก่อนก็ได้ว่ามีกี่ไซส์กี่ขนาดอะไรอย่างไรนะคะ ยันหนุนดวงส่วนบุคคลพลังงานจักรวาลแบบนี้นะคะ ทักทายสอบถามได้นะ แล้วก็ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ฝากช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแชร์ คอมเมนต์ หรืออะไรต่างๆนานาที่เป็นประโยชน์กับช่องด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย